จะให้ชมเปตองรอบแรกครับ ทีม ชูบางใหญ่กับทีมทีมอะไรของทันตะวันนาเหรอ ฮะป๋าทันเลยเหรอ อันนี้รอบแรกนะครับ รอบแรกหัวที่หนึ่ง ใครแพ้ชนะก็ยังไม่เข้ารอบ
แพ้ชนะกลับบ้านไป
แพ้ชนะก็มีเล่นต่อครับ
อ่าหลังแรกไม่เป็นไรใส่เลยเผื่อมันโดนเป้าออกมา
เฮ้ยลุงทันตีแรงเลยหนีดีกว่า
เดินมาโดนขาตั้งกล้องลง
เดี๋ยว เออนะ ระวัง ทันตีแรง
เอาเลยป๋าหลังแรก
ตีลูกหนึ่งครับ ต้องโอ้โหจอดแทนเลยลงลูกที่เดิมเลย
ตีไป
มาทำหลุมจอดไว้ตัวเองเลย
ขุดบ่อไว้ก่อน
ขุดบ่อไว้จอดนะพี่แตงมา ทีนี้พี่ดำจะตีรับสองครับด้านนี้ ดูพี่ดำตีรับสอง พี่ดำ หมึกเข้าดีจะดูนะหมึก หมึกเข้า ตอนนี้ยังไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกัน
โทษนะครับ
ว้ายผู้สาวยังทันกล้อง ดูหมึกเข้าลูกนี้ยังลูกนี้น่าจะเข้านะ หมึกปั่นมาโอ้โหยังหลุดไปนิดนึง
ครับ สายตาไม่เอียงนะ ผมว่าหลุด เรียงไหม
นิดเดียวนิดเดียวหลุด
สั้นเลยพี่พูดสั้นครับไม่นิดเดียว
ไอไอแก่นนะเนี่ย
พี่ทัน
อย่าอย่าเอากันขึ้นมานะเดี๋ยวเขาด่า
สั้นครับ เอ้าได้สามได้สี่ดีครับพี่
ดูหมึกเข้าลูกนี้ก่อน
พี่อย่าเล่นแก่นไหววุฒิเด็
หมึกปั่นมาป้องสวยเปลี่ยนนะครับลูกนี้เปลี่ยนสวย ให้ดูพี่ดำตีนะครับ คนนี้ถ้ากระดกก้นนี่จะติด หัวแรกหัวแรกยังไม่ชินมือ เดี๋ยวอาจจะได้ถ่ายด้านเดียวนะเพราะว่า พี่ดำปั้งเอ้าไม่ได้แต้มครับ แก่นออกนะครับลูกนี้ไม่มีใครได้แต้มต่อครับเล่นกันสองรางแล้วไม่ได้แต้มสัก ทีมนะ เพราะว่า แก่นออกทั้งสอง <laughs>
หมึกแล้วพวงอะไรมึงเนี่ยหมึก อดีตแล้วพวงอะไรมึงเนี่ย อ๋อกลัวเขาไม่รู้ไง
หนึ่งพันฟัดปึ้ง อืม เต็มเป่าเลย ใครบ้าง ลุงทันพี่เจี๊ยบ แตงเข้ามาโอ้ยโดนเห็นก้อนนั้น แกเปลี่ยนนะ
พี่ผมครับพี่ผมครับ ใช่ครับตกรอบร้องไห้ทุกทีเลยผัดหลัง
มาดูลุงทันตีลูกนี้กันครับ
ดำ ดำด้วย
อย่าเพิ่งเดินปึ้งเต็มเม็ดเลย
ดำเอาลูกใหม่ไปเล่น
ดูตัวซอย
ลองของอ่ะลูกใหม่
เอ้กูได้โยนแล้วเว้ย
จะโยนแล้วเนี่ยเห็นก้อนนั้นน่ะ
ดีกว่าครับ ไม่รู้ว่าของเก่าไงก็ดีกว่า
อ๋อพี่แจงบอกเล่นกับหมาดำ <laughs> เข้าใจแล้ว
เข้าใจยัง
หมาดำ
เล่นกับหมาดำ
ใช่ ถามว่าเล่นกับใครหมาดำผมก็ยังนึกไป
เขาเขากินเป็นยา
ไม่นึกว่าเรียกพี่ดำหมา แกกับ
ดีใจมากเลยได้โยน
ไม่ มีมีโอกาสได้เรียก
อ่าดูหมึกตีมั่งครับ เดี๋ยวเตรียมดูหมึกตีนะครับ รับตี โอ้เข้า
จะไปเตะเขาทั่วอีก
อ้าวเดี๋ยวเปลี่ยนนิดเดียว
ต่อ ตีรับสองมึก เออตีไปซะ
ผ่าตัดมา
นี่ทีนี้แยกบ้างนะ หมาดับ
เขาเขาวนสามภาษา จบตอนรับปริญญาตรีของ
เอาตีไว้ปังอุ้ยไม่หล่น
เล็งมันเล็งเป้า
ดูพี่ดำจะตีนะครับ กระดก ลักเกอร์ ดำตีลูกนี้ สองลูกไหม ปึ้ง ตีได้สองครับ
นี่เข้ามาสามพอ ชนลูกล่างขึ้นมาเลยพี่หมา
ทุ่มใจให้เลยพี่
แจงบอกเข้าเอาสามนะครับ ได้ได้ สาม ได้สามแต้มได้ได้กันแล้ว พักหน้ากล้องนี่ ดูต่อครับคะแนนสามศูนย์ ชูบางใหญ่นำ โอ้พี่เจี๊ยบเข้าสวยกว่า แท็กได้เฉยเลย พี่ดำต้องตีครับลุง ดูพี่ดำจะตีลูกนี้ ลูกนี้ตี ปังดองจอดครับจอดสวยครับลูกนี้จอดงาม พี่เจี๊ยบเข้ามาอีก
สองครับ
ลุงทันจะตีนะเนี่ย ดูลุงทันครับเตรียมซัดบัง ไม่ฮะข้ามเอง ตีข้ามเอง ดูหมึกจะแทกลูกนี้นะ ดูหมึกจะแทกลูกนี้ครับ
นิดเดียว
ลูกเก่งลูกเก่ง โอ้ย
แต้มเดียวครับ
รูมีนิดเดียวผ่านรูมาเฉยเลย ไม่โดนทั้งแก่นทั้งลูก เหรอ
ไม่ดูครับแมนซิสเตอร์
เออช่องช่อง ผ่านช่องเขาขาดมานิดเดียวครับ
ใช่ ช่องผ่านมา
ช่องบกทีเนี้ยโดนเอ้าชนเข้าเลยช่องบกครับ
พี่ตีเลยครับแกนออก
ลุงทันต้องช่วยคุมนะครับลูกนี้ตีไม่ได้ มา โอ้โห
ตีรับสองนะ ตีลูกตัวเอง
เปิดทางออกให้มันด้านซ้ายออก
ตีลูกตัวเองรับสอง
จะดูพี่ดำตีลูกนี้นะ อ่าดูพี่ดำตีลูกนี้นะครับ ตีลาก เพื่อเปิดทางให้เข้าง่าย ฟังเอง ยังได้อยู่
เอาอย่างเดียวครับเป็นกำแพงแล้ว
ตอนนี้ได้แต้มเดียวอยู่เนาะ
ใช่ครับ
พี่แตงเข้ามา
แรงไปตั้งนุ่น
สองครับ
แต้มสอง แต้มสาม
ได้ได้ได้ ได้ครับได้ครับได้เยอะ
เนี่ยดู ดูตัวอย่างเล่นเปตองชุบเปิบอย่างเดียว
แต้มสี่
สี่ครับ
สี่แต้ม
ให้เขาดูก่อน
เป็นเจ็ดนะครับ
สี่ครับต้องแม่งหลอกแก
นี่อันนี้อันนี้อาจจะมีเกมนะครับเดี๋ยวจะตามมาถ่ายหัวนี้พี่แตงเข้าดี
โอ้ยพี่ไปดูภาพลวงตาพี่แตง ดองไม่ได้อารมณ์นี่ดูดิคุมอารมณ์ไม่อยู่
ดูพี่เจี๊ยบเข้ามาครับ เปลี่ยน ยศ
ถ้าตีไม่แกไม่ออกชนะเลยนะ
ตีพี่ จับให้ดู
ยังไม่จบเลย ใช่ครับ
บ้อง อันนี้ไม่กระดกก้นนะ
คิดมากนะครับ
ไม่ติดช่างมันไม่เป็นไร
โอ้เปลี่ยนอีกแล
พูดเกลียดผู้หญิงคนนี้จริงดื้อ้ด้านมาก
ว เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เออดื้อจริงๆนะผู้หญิงคนนี้ เนี่ยพี่แท็กกับพี่เจี๊ยบเนี่ยดื้อมาก เล่ากันเลยเนี่ย
สามเก้า
ดูพี่นะครับ
โอ้ เอาอีกแค่สองแต้มนะครับตอนนี้ได้เก้าแต้ม
ครับ
อยู่ในสนามอีกสาม
ครับ
จะได้ไม่ต้องล้างไง
ตอนนี้เหลือลูกสามสามต่อสี่
เจี๊ยบเจี๊ยบเลยครับเขายังไงเมื่อกี้โทษทีครับ
ดูหมึกเข้าลูกนี้ก่อนครับ ดูหมึกเข้าลูกนี้ ตากอ้าวหมึกเข้าหลุดครับ
หลุด
หมึกเข้าไปตรงเลย ลุงทันตีเลย ตีนี้ตีเพื่อตัดเกมด้วยนะ ลุงทันตีลุงนี้นะ
ต่ำ
โอ้ตีต่ำครับ อันนี้ตีตัดเลยนะแต้มเกม ถ้าโอ้ย
ตัวเองยี่กูมองดูตัวเองแล้วดิ ตีเป้าเหรอแต่ลายเห็นรูปตัวเองนะ
ตีเป้า ตีเป้าอ่ะเพราะหมึกเหลือลูกตัวเอง
แต่ลายมันรูปตัวเองอะ ไม่ไม่เป็นลายเป้าอะ มองเอียงมาแล้ว
ดูลูกเข้าหมึกลงนี้นะครับถ้าหลุดนี้มีสิทธิ์ คงจะเกมที่หัวนี้เพราะว่าเหลือสามลูกในมือ ยังมีลมหายใจ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เหมือน
ลูกนี่ต้องของใหม่กันหมดนี่มันหมึกอีกแดงนะ
ลูกนี้ออกเฮ้ยไม่ออก กูว่ามึงเข้าเกมอ่ะแล้วแต่แล้วแต่ ว่ามึงเข้าเกมอ่ะ
จะตีครับ
ตีมึงดีปล่อยให้ตีมึงดี
จะตีครับจะตีครับ
เออ
แต่ดูที่ไอเดียยังไงโอ้ไม่ได้ละ แต่เหลือสองลูกยังเข้าหมดก็เกมอยู่นะครับแต่เข้ายากเพราะหมึกเข้าพิงดีเหลือเกิน
โอ้ยแต้มเดียว
โอเค
ได้หนึ่ง
ขอเก้าแต้ม
เก้าก็ได้เก้าแล้ว โอ้เข้าได้ด้วย โอ
กูรู้มึงมีฝั่งมากอะไรของครับว่ามึงเข้าเกม
้
กระดากกระดังไม่เคย
กูไม่ให้ไม่ให้
ไม่ให้เลย
ไอ้เหี้ยกูก็ต้องไปวางต้องทีได้อ่ะ กูรู้มึงเข้าเกมแน่ๆ
โอ้แล้วเมื่อไหร่มันจะตีได้ล่ะ
กูรู้มึงเกมแน่ๆ
เขาให้ตีแล้วทำไมตีไม่โดนล่ะครับ
บีแบบมันขัดใจไง
อืมไม่เจีย
มัน ถ้าอยู่เฉยๆตั้งแต่แรกแล้วมันไอ้นี่ไปแล้วโดนไปแล้ว
เป็นอันว่าทีมชูบางใหญ่ชนะไปก่อนนะครับ ก็ตัดบนครับคันแพ้ก็รอแข่งอีกทีหนึ่ง
โอ้โหไม่ให้กำลังใจเลย
ครับใครชนะก็ไม่ได้เข้ารอบครับ ต้องแข่งอีกทีหนึ่ง
การหายใจทันเลย
พี่พี่ไม่เข้าใจนักบอลเดี๋ยวเนี่ยพี่นักบอลกันทั้งคู่เนี่ย
ไม่คิดว่าไม่รู้อะไรทั้งนั้น
ไม่รู้อะไรเลยพี่เนี่ย เนี่ยนักบอลจะคุยกันอย่างเงี้ย